สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในระยะนี้ในด้านที่ดีนะเจ้าชะตาเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่มีโอกาสจะเพิ่มพูนขึ้นใครที่ได้ไปลงทุนใครที่จะทำการค้าการขายหรือเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินหรือทรัพย์สมบัติชิ้นใหญ่ๆในระยะนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จการพูดคุยการติดต่อการเจรจาการเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆในระยะนี้จะมีโอกาสได้เปรียบ ใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นของมูลค่าหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์ก้อนโตสามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสำเร็จหรือมีความมั่นคงเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ ส่วนในแง่มุมที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงก็คืออาจจะมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะมีปัญหากับบริวารหรือญาติมิตรพี่น้องนะเพื่อนฝูงต่างๆนะจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นหรือมีข้อพิพาทระหว่างกันและกัน คนที่เราเคยรู้สึกว่าน่าจะไว้ใจได้อาจจะไว้ใจไม่ได้นะอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ ดวงชะตาด้านบริวารของเราเนี่ยค่อนข้างอ่อนกำลังนะก็จะมีโอกาสในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามารบกวนเข้ามาเบียดบังทำให้เรารู้สึกแบบต้องแก้ปัญหามีความเหน็ดเหนื่อยเกิดขึ้นนะมีเรื่องหนักอกหนักใจกับบริวารกับคนใกล้ชิดพอสมควรเลย แต่ก่อนอื่นเลยนะก่อนที่เราจะไปรับฟังรายละเอียดอย่างเจาะลึกในแต่ละด้านนะอาจารย์จะขอพูดถึงในเรื่องของคำเกริ่นนำสักนิดนึงนะ สวัสดีครับขอแนะนำตัวก่อนนะสำหรับคนที่ไม่เคยเข้ามาพบเจอกันไม่เคยมารับฟังไม่เคยพูดคุยกันผมอาจารย์พลัฏฐ์ชี้ชัดทุกเรื่องวันนี้จะมาสื่อทำนายดวงชะตาผ่านไพ่ศักดิ์สิทธิ์จิตสัมผัสคำทำนายตรงนี้นะจะเป็นคำทำนายที่ครอบคลุมในหลายๆด้านเป็นคำทำนายล่วงหน้าให้กับชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีต่างๆแล้วก็ที่สำคัญนะคำทำนายตรงนี้ไม่ใช่คำทำนายที่เจาะจงดวงชะตาของผู้หนึ่งผู้ใด ผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมนะจะต้องรับฟังทั้งลัคนาแล้วก็ราศีด้วยเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจส่วนการฟังที่เหมาะสมที่ดีนะก็คือต้องยึดจากลัคนานะอย่างน้อย 70-80% ที่เหลือเราก็ไปให้น้ำหนักที่ราศี ส่วนท่านใดนะที่ต้องการจะติดต่ออาจารย์เป็นการส่วนตัวหรือจะเป็นการดูดวงอย่างละเอียดนะแบบเจาะจงแบบเจาะลึกแบบชี้ชัดก็สามารถฟังรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ ท้ายคลิปนะหรือใครที่ไม่สะดวกรับฟังนะสะดวกอ่านก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะตรงเพิ่มเติมที่อยู่ใต้คลิปหรืออาจจะเป็นโพสต์ที่อาจารย์ปักหมุดไว้นะ ส่วนท่านใดนะที่ต้องการจะสนับสนุนส่งเสริมช่องของอาจารย์ก็สามารถสนับสนุนส่งเสริมได้นะด้วยช่องทางแรกเลยก็คือการกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะช่องของอาจารย์ รวมไปถึงการปฏิสัมพันธ์การคอมเมนต์ด้วยความสุภาพ หรือจะเป็นการกดไลค์กดแชร์นะตรงนี้ก็ส่งผลดีเป็นการสนับสนุนช่องของอาจารย์ได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนมากนะครับแล้วก็อย่าลืมนะในเรื่องของการรับฟังสิ่งต่างๆที่อาจารย์ลงไว้ท้ายคลิปกันด้วยนะขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีสิงห์ทุกท่านวันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตากันนะคำทำนายตรงนี้เป็นคำทำนายเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาเท่านั้น เรามารับดูรับฟังกันนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่อจังหวะชีวิตแนวโน้มเรื่องราวต่างๆผ่านไพ่มาบอกอะไรล่วงหน้ากับชาวลัคนาราศีสิงห์กันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ทรัพย์สินเงินทองกันก่อนในระยะนี้ทรัพย์สินเงินทองของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะมีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะใครที่ไปติดต่อในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆธุรกรรมต่างๆในระยะนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะได้มาโดยง่ายรวมไปถึง ในเรื่องของการกู้การยืมต่างๆเนาะอาจจะเป็นไม่ใช่ในเรื่องของธุรกรรมที่เต็มรูปแบบอาจจะเป็นเงินเก่าเงินเก็บที่เคยช่วยเหลือผู้อื่นเอาไว้ในระยะนี้ก็จะมีโอกาสได้มามีโอกาสจะได้เคลียร์ใจ มีโอกาสที่จะได้รับในเรื่องของอานิสงส์ผลบุญเก่าๆเข้ามาช่วยเหลือจุนเจือ ภาพโดยรวมก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยการเงินการทองต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงมากขึ้นหายใจหายคอได้ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมายังจะรวมไปถึงในแง่มุมที่เจ้าชะตานะกำลังจะประสบความสำเร็จจากสิ่งที่กำลังดำเนินการทำอยู่ หรือต่อให้มีปัญหามีอุปสรรคในระยะนี้เจ้าชะตาก็จะมีโอกาสนะที่จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ ไม่ใช่เรื่องยากเย็นสักเท่าไหร่ในระยะนี้ แต่ก็จะมีหน้าไพ่อยู่ส่วนหนึ่งนะที่ท่านสื่อขึ้นมาเตือนชาวลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องของการจัดการทรัพย์สินเงินทองในระยะนี้ให้ระมัดระวังนะในเรื่องของรายจ่ายที่ตามใจตัวเองหรืออาจจะมีความอยากได้อยากมีนะในเรื่องของ ทรัพย์สินต่างๆบางทีมันอาจจะเป็น สิ่งที่มันเกินจากความพอดีเกินจากความจำเป็นนะก็มีโอกาสเกิดขึ้น หรืออาจจะมีการหมดเปลืองไปกับคนรักคนใกล้ชิดบริวารต่างๆ ก็ถือได้ว่านะมีเรื่องที่ต้องพึงระวังแค่เพียงเล็กน้อยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราระวังแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะเป็นในแง่มุมที่ค่อนข้างส่งผลดีกับดวงชะตามากๆเพราะว่าหน้าไพ่โดยรวมเนี่ยนะตอนนี้ปรากฏขึ้นมานะ ก็จะมีในเรื่องของพระพิฆเนศนะที่เป็นปางประทานโชคทั้งในเรื่องของพระแม่ลักษมีกับพระพิฆเนศนะที่จะได้รับการช่วยเหลือการดูแลจากผู้หลักผู้ใหญ่บุญกุศลเก่าๆเจ้าที่เจ้าทางเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านอย่าลืมคอมเมนต์น้อมรับพลังงานดีๆเรื่องราวเหล่านี้ไว้ด้วยนะเพื่อที่เราจะได้ดึงดูดสิ่งดีๆให้มาเกิดขึ้นกับเรา เรื่องต่อมานะก็จะมีความเกี่ยวข้องกับบ้านช่องที่อยู่อาศัยหรือเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆในระยะนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของการบริหารจัดการทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆในระยะนี้ไม่ว่าจะเป็นการจะซื้อจะขายการทำธุรกรรมต่างๆมีแนวโน้มนะว่าจะไปในทิศทางที่ดีมีความสำเร็จมีนิมิตหมายที่ดีเกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดขึ้นมาได้โดยง่ายนะเพราะว่าหน้าไพ่เนี่ยก็จะมีความหมายในลักษณะของคนที่มีความขยันมีความมานะอดทนนะหรือว่าเป็นคนที่แสวงหาความรู้ใฝ่หาในเรื่องของความสำเร็จอย่างยาวนานนะที่ผ่านมามีการกระทำสิ่งต่างๆอย่างเต็มที่เต็มกำลังในระยะนี้จึงค่อนข้างโดดเด่นมากว่าบุคคลเหล่านี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้อะไรมาโดยง่ายจากที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยมันยากมาก แต่ในช่วงนี้นะสิ่งต่างๆมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอย่างน่าประหลาดใจก็เป็นไปได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นการจะซื้อจะขายจะเช่าสิ่งต่างๆมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จทั้งนั้น แต่ก็มีหน้าไพ่นะที่มีความหมายขึ้นมาว่าเจ้าชะตาเนี่ยเหมือนจะมีความเหนื่อยล้ากับการดิ้นรนกับการเพียรพยายามพอสมควรเลยนะเพราะฉะนั้นในจังหวะนี้ก็จะมีหลายคนหลายท่านเลยที่รู้สึกเบื่อเหนื่อยนะอยากพักกายพักใจนะมันก็อาจจะเป็นช่วงที่เราสามารถพักได้แต่ก็อาจจะเป็นแง่มุมที่เจ้าชะตามีแนวโน้มจะเสียโอกาสเพราะว่าหน้าไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้มันเป็นหน้าไพ่ที่เราเนี่ยแทบจะไม่สามารถพักได้เราต้องสู้ต้องดิ้นรนต้องฮึดเอาลมหายใจสุดท้ายขึ้นมา แต่ถ้าใครหมดฟืนหมดไฟหมดแรงนะมันก็จะอย่างที่อาจารย์บอกไปมีโอกาสมากนะที่เรามีแนวโน้มที่จะได้แต่เราไม่ได้สามารถที่จะไขว่คว้ามันได้หมดเรี่ยวหมดแรงกลางทางซะก่อนความสำเร็จมันก็อาจจะล่าช้าหรือถอยห่างออกไปเรื่องต่อมานะก็จะเป็นแง่มุมของโชคลาภต่างๆในระยะนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภจากการทำมาค้าขายนะจากการทำธุรกิจจากการลงทุนเป็นหลัก หรือจะเรียกง่ายๆเข้าใจง่ายๆก็คือโชคลาภจากการทำมาหากิน ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจการค้าการขายต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการแสวงหาเงินนะหลักบาทหลักสิบหลักหน่วยหลักหมื่นหลักพันหลักล้านในระยะนี้มีแนวโน้มที่ดีที่เจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จ ซึ่งโชคลาภแบบนี้นะจะมีโอกาสเกิดขึ้นมาได้โดยง่ายโดยเฉพาะ มีบุคคลต่างๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตแล้วก็เดินเข้ามาหาเราเข้ามาอุดหนุนเราเข้ามา ให้ในเรื่องของโชคลาภดีๆกับเรา หรือก่อนหน้านี้นะเรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันขายไม่ได้มันไม่ดีเลยนะอยู่ๆช่วงนี้ก็มีคนเข้ามาติดต่อขอซื้อจะเป็นจังหวะดีๆแบบนี้เลย เพราะว่าหน้าไพ่เนี่ยมีอิทธิพลเนาะมีแนวโน้มในลักษณะของการที่เจ้าชะตาจะได้อะไรมาโดยง่ายนะไม่ว่าจะเป็นการปฏิสัมพันธ์ทั้งเป็นการไปติดต่อเขาหรือเขาเข้ามาหาเราสิ่งเหล่านี้เป็นแนวโน้มในเรื่องของโชคลาภที่จะส่งเสริมให้เจ้าชะตามีความสำเร็จ แล้วก็ไม่ใช่โชคลาภที่เหมือนกับว่า กระจิตริดนะมีโอกาสที่จะเป็นโชคลาภก้อนใหญ่มีโอกาสที่จะเป็นเหมือนโชคลาภที่แบบ อยู่ๆมันไม่ได้แต่บทมันจะได้มันก็ได้มาตูมเลยนะจะเป็นอย่างนั้นเลยหรือถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการค้าการขายบางทีมันอาจจะดูเงียบบ้างไม่ดีบ้างนะแต่บทจะได้ทีอาจจะแบบหัวหมุนยุ่งจนทำอะไรไม่ทันนับเงินจนแบบมือไฟกันเลยก็เป็นไปได้ ที่อาจารย์พูดแบบนี้ไม่ได้อวยนะเพราะว่าหน้าไพ่ที่สื่อขึ้นมาเนี่ยมีในเรื่องของโชคลาภมีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเนี่ยขึ้นมาประกอบเนี่ยค่อนข้างจะหลายใบเป็นเรื่องที่บ่งชี้ชัดมากๆว่าเจ้าชะตาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะได้อะไรมาโดยง่ายหรือต่อให้มีปัญหามีอุปสรรคก็สามารถแก้ไขได้แล้วมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน เรื่องต่อมานะก็จะเป็นแง่มุมของอริก็จะส่งผลนะให้เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเกิดขึ้นในระยะนี้ซึ่งแนวโน้มนะในเรื่องของปัญหาอุปสรรค จะมีโอกาสมีปัญหากับบุคคลใกล้ตัวคนใกล้ชิดอาจจะมีคนรอบตัวเราญาติมิตรพี่น้องนะคนที่เคยเป็นมิตรกับเราในระยะนี้เขาอาจจะมองเราไม่ค่อยจะดีหรือตัดสินเราในทิศทางที่ไม่ค่อยจะดี รวมไปถึงในระยะนี้นะเจ้าชะตาใครก็แล้วแต่ที่เคยมีปัญหาในเรื่องของคดีฟาร์มกับญาติมิตรพี่น้องกัลยาณมิตรเพื่อนฝูงญาติมิตรคนสนิทสนมต่างๆนานาเหล่านี้ ก็มีโอกาสนะที่จะอยู่ในช่วงระยะเวลาที่อาจจะถูกตัดสินอาจจะมีเรื่องที่ต้องเข้าไปเคลียร์ปัญหาเคลียร์อกเคลียร์ใจกันหรืออาจจะเป็นการตัดจบในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินหรือว่าในเรื่องขององค์กรต่างๆอะไรลักษณะอย่างเงี้ยยวดยานพาหนะต่างๆมีโอกาสมากนะในเรื่องของความขัดแย้งปัญหาเก่าๆคดีความเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆมีโอกาสที่จะเกิดเป็นคดีความหรือที่เคยเป็นคดีความอยู่แล้วในระยะนี้ก็อยู่ในช่วงที่อาจจะมีการใกล้ที่จะต้องรับคำตัดสินแล้วนะจะมีโอกาสในเรื่องของผู้พิพากษาเข้ามาเกี่ยวข้อง ชี้โทษนะชี้ความถูกความผิดต่างๆในระยะนี้ รวมไปถึงสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของญาติมิตรคนใกล้ชิดต่างๆเนี่ยเขามีดวงชะตาที่ค่อนข้างที่จะมาเบียดเบียนกับดวงชะตาของเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งรับเตรียมรับมือสิ่งต่างๆไว้ให้ดีหรือคำทำนายที่อาจารย์ได้เกริ่นไปบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะก็เอาไปเป็นแนวทางไปเป็นกำลังใจไปเป็นเครื่องหมายที่เราเหมือนกับว่ารับรู้รับฟังไว้แล้วนะเก็บไว้ในใจแล้วเวลามันมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตรงหรือใกล้เคียงก็ดีนะเราก็จะได้รู้สึกว่าเอ้ยเรารู้แล้วเรามีภูมิต้านทานอยู่แล้วปัญหาเหล่านี้มันจะได้แก้ไขได้ไม่ยาก ดีกว่าการที่เราแบบไม่เคยรับรู้รับฟังมาก่อนแล้วมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอาจจะทำให้จิตใจเรารู้สึกว่าตื่นตระหนกแล้วมันแก้ปัญหาได้ไม่ฉับพลันทันที เรื่องต่อมานะก็จะมีความเกี่ยวข้องกับอาชีพการงานการค้าการขายธุรกิจการลงทุนต่างๆในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยนะมีโอกาสที่จะได้ปรับปรุงในเรื่องของการงานหรือธุรกิจต่างๆที่ทำอยู่มีโอกาสที่จะได้คิดพิจารณาแก้ไข เป็นช่วงระยะเวลาที่ การบริหารจัดการสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการงานนะสิ่งเหล่านี้เจ้าชะตาเนี่ยจะมีความเหน็ดเหนื่อยค่อนข้างมากนะอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตาเนี่ยไม่สามารถหยุดพักได้คือต้องดิ้นรนอยู่ตลอดเวลาต้องทำอยู่ตลอดเวลาหรือมันอาจจะมีงานหลายสิ่งหลายอย่างมากมายนะทำให้เราเหมือนกับว่า หยุดไม่ได้นะตรงนู้นก็ต้องทำตรงนี้ก็ต้องทำนะบางคนอาจจะมีงานหลายสิ่งหลายอย่างมากกว่า1อาชีพนะในระยะนี้ก็จะค่อนข้างเหนื่อยยุ่งวุ่นวาย แต่ภายใต้ความเหนื่อยยุ่งวุ่นวายนะลักษณะเหล่านี้เจ้าชะตาก็มีโอกาสนะในเรื่องของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ซึ่งความเหน็ดเหนื่อยพวกนี้ปัญหาเหล่านี้ นะ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากแค่การงานอย่างเดียวนะมันจะเกิดขึ้นมาจากบริวารนะคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดด้วยเพราะว่าที่อาจารย์เห็นเนี่ยมันจะมีในเรื่องของความคิดที่มันขัดแย้งกันนะที่ไม่สามารถจะ ปรับทัศนคติให้ตรงกันได้บางทีความคิดเห็นของเราการใช้ไหว้วานสิ่งต่างๆเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยได้ดีนะจากการที่เราไปพึ่งพาอาศัยคนอื่นเขา เพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเนาะในหลายๆเรื่องหลายๆหัวข้อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในระยะเนี้ยมักจะมีในเรื่องของบริวารเนี่ยเข้ามาเบียดเบียน เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมรับมือเนาะตั้งรับกับสิ่งต่างๆไว้สักนิดนึงหรือไม่ก็เป็นการเผื่อใจไว้กับสถานการณ์ต่างๆที่อาจารย์ได้เกริ่นไปนะ เรื่องต่อมานะก็จะมีความเกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆในระยะนี้สิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพเจ้าชะตาเนี่ยจะต้องระมัดระวังในเรื่องของฟืนไฟต่างๆนะและอาจจะมีในเรื่องของความร้อนต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น หรืออาจจะไปทำงานที่มันค่อนข้างจะไปใกล้หรือเกี่ยวข้องกับความร้อน แล้วก็ยังจะมีโอกาสในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆส่วนในเรื่องของสุขภาพภายในในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการกินการอยู่ต่างๆในเรื่องของสุขภาพนะเกี่ยวข้องกับความอ้วนเกี่ยวข้องกับของหวานนะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของของมันที่เป็นลักษณะของการอุดตันในเส้นเลือดในอะไรต่ออะไรลักษณะเหล่านี้ เรื่องต่อมานะก็จะมีความเกี่ยวข้องกับคนรักคู่ครองในระยะนี้นะคนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีสิงห์ในแง่มุมของชีวิตคู่นะจะมีโอกาสในเรื่องของอารมณ์เนี่ยมีเหตุที่ต้องกระทบกระทั่งกันเนี่ยค่อนข้างเยอะหรือบ่อยนะอาจจะมีอารมณ์ที่เหมือนกับว่า มันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะบางทีก็รู้สึกว่าเหมือนจะใจเย็นบางทีก็เหมือนกับใจร้อนนะอาจจะมีเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกเก็บกดจดจำแล้วมันอาจจะมีโอกาสที่จะระเบิดออกมา ให้ระมัดระวังนะในเรื่องของความขัดแย้งความคิดต่างๆที่ไม่สามารถตกลงกันได้ไม่สามารถหาตรงกลางร่วมกันได้ ให้ระมัดระวังนะว่าคนรักคู่ครองของเราในระยะนี้มีโอกาสที่จะไปเสียรู้ให้กับเพศตรงข้าม จนจะนำพามาในเรื่องของความเดือดร้อนต่างๆให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็จะมาสรุปคำทำนายโดยย่อแต่ก่อนอื่นเลยนะก่อนที่เราจะไปรับฟังด้านดีกันอาจารย์จะขอพูดถึงในแง่มุมที่เราเนี่ยจะต้องมีสติที่จะต้องตั้งรับหรือระมัดระวังกันสักนิดนึงในระยะนี้นะเจ้าชะตาส่วนใหญ่อาจจะมีโอกาสในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะอาจจะมีโอกาสเป็นลมเป็นแล้งได้นะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังนะอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งกับ ญาติกับกัลยาณมิตรกับบริวารต่างๆอาจจะมีโอกาสถึงขนาดที่ว่ามีความขัดแย้งที่ค่อนข้างใหญ่โตนะอาจจะมีโอกาสตัดขาดตัดความสัมพันธ์จากกันได้ในระยะนี้ เพราะว่าดวงชะตาของเราเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่บุคคลเหล่านี้เขาจะเข้ามาเบียดเบียนเราเข้ามารบกวนเราทำให้เราเดือดร้อนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เจ้าชะตาจึงต้องระมัดระวังให้มากๆว่าอาจจะมีเรื่องที่มันทำให้เราร้อนอกร้อนใจเกิดขึ้นได้ในระยะนี้นะ ส่วนในด้านที่ดีนะในระยะนี้เจ้าชะตาจะมีโอกาสนะได้ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสิ่งต่างๆเนี่ยที่มันผลิดอกออกผลมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีการงอกเงยขึ้นมา ในเรื่องของการทำมาหากินต่างๆในระยะนี้เจ้าชะตาก็ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะที่การค้าการขายการติดต่อการเจรจาต่างๆเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จนะมีโอกาสที่จะได้รับเงินนะมีโอกาสที่จะได้โปรเจกต์ใหญ่ๆรวมไปถึงใครที่ลงทุนไว้หรือทำงานหลายสิ่งหลายอย่างหลายประเภทในระยะนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่เจ้าชะตาเนี่ยจะมีรายได้จากหลายๆทางพร้อมกันเกิดขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวเป็นจังหวะที่ดีพอสมควรนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในระยะนี้ ก็ขอให้พวกเราทุกคนทุกท่านนะอย่าลืมเติมไฟเติมพลังใจให้กับตัวเองให้มากๆให้มีแรงขับเคลื่อนนะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมีไว้ให้แก้ไขเราจะสามารถผ่านไปได้แน่นอนนะในพื้นดวงชะตาแบบนี้อาจารย์บอกได้เลยว่าไม่ต้องเป็นห่วงเป็นกังวลมากมายนะ สำหรับท่านใดนะที่สนใจจะให้อาจารย์เนี่ยตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดเป็นการส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการวางแผนอนาคตหรือการที่เราเนี่ยต้องการหาคำตอบให้กับสิ่งต่างๆหรือสิ่งไหนที่เราตัดสินใจไม่ได้ต้องการคำแนะนำ อาจารย์จะถนัดในเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ไทยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตำราลัคนาที่เป็นวิชาโหราศาสตร์ขั้นสูงรวมไปถึงการเทียบเคียงตำราต่างๆนะที่เป็นองค์ประกอบที่จะให้ดวงชะตาของเราเนี่ยมีความแม่นยำมีความชัดเจนมากขึ้น ก็จะประกอบไปด้วยเลข7หลัก9ฐานกราฟชีวิตแล้วก็พระรามเดินดง 3-4 ตำราเนี้ยที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยถ้าเราเอามาประมวลผลเนาะมาเทียบเคียงกันแล้วเนี่ยจะเห็นดวงชะตาที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นก็จะเหมาะสำหรับการที่เราเนี่ยจะวางแผนอนาคตหรือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นกังวลเนาะยังไม่ค่อยมั่นใจก็จะมีแนวโน้มที่ดีจะมีคำตอบที่เหมาะสมกับดวงชะตาให้ แล้วก็ยังจะมีการถามตอบผ่านไพ่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลไพ่พรหมยานนะสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจารย์ก็สามารถสื่อดวงชะตาของพวกเรานะผ่านไพ่ได้ เพื่อเป็นการตอกย้ำชี้ชัด ให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นถ้าองค์ประกอบหลายๆอย่างหรือหลายๆตำรานะสามารถที่จะเทียบเคียงกันแล้วมันมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะตรงกัน รวมไปถึงการสื่อแนวโน้มในเรื่องของดวงชะตาต่างๆว่าเราติดสิ่งไหนสิ่งไหนที่พอจะแก้ได้ไหมหรือสิ่งนี้แก้ไม่ได้นะต้องใช้ความอดทนต่อไปนะก็จะได้คำตอบออกมา เพราะอาจารย์ต้องบอกตามตรงนะต้องเรียนตามตรงว่าการดูดวงด้วยวิชาโหราศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นกับอาจารย์ท่านไหนคนไหนก็แล้วแต่ไม่ใช่ว่าดวงชะตาของเราทุกคนจะสามารถแก้ไขได้ที่บางคนเขาอาจจะแก้ได้เพราะว่ามันอยู่ในจุดจังหวะที่เกือบจะพ้นคราวเคราะห์อยู่แล้วนะก็จะเป็นไปได้ว่าแก้ได้มูได้แล้วดีขึ้นแต่บางคนนะบางทีอาจจะเข้ามาอยู่ในช่วงสภาวะที่ดวงชะตาเนี่ยค่อนข้างอ่อนกำลังลง ก็จะแก้ไขได้ยากนะแต่เราก็ต้องมาทราบในเรื่องของอนาคตด้วยนะว่าเราจะผ่านคราวเคราะห์เมื่อไหร่จะดีขึ้นนะเราจะได้มีแรงจิตแรงใจในการต่อสู้สิ่งต่างๆในอนาคตด้วย ไม่ใช่ว่าพอประสบปัญหาประสบภัยก็ทนทุกข์แล้วก็สิ้นหวังแล้วก็บอกตัวเองว่ามันไม่มีทางดีขึ้นนะทั้งที่บางทีมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะในอนาคตอันใกล้นี้เราก็ควรที่จะต้องมารู้ดวงชะตานะเพื่อเติมแรงจิตแรงใจแรงไฟให้กับตัวเองมากๆการตรวจดวงชะตาที่ดีเนาะเราก็จะต้องทราบในเรื่องของจังหวะชีวิตนะเป็นองค์ประกอบสำคัญเลยว่าเมื่อไหร่เวลาไหนวันไหนเราควรจะลุกนะวันไหนเวลาไหนเดือนไหนปีไหนเราควรจะถอยเราควรจะรักษาสภาพทรงๆตัวไว้ก่อนนะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นจังหวะที่ให้องค์ประกอบที่ค่อนข้างดีถ้าเราไปทำนะในสิ่งที่มันไม่เหมาะสมนะเป็นการดันทุรังเป็นการดื้อดึงหรือเป็นการเริ่มต้นที่ไม่เหมาะสมนะปัญหามันก็จะเกิดขึ้นแต่ถ้าเราทำในจังหวะที่ดีที่เหมาะสมทำอะไรไปแล้วมันก็เจริญงอกงาม หรือต่อให้มีปัญหาก็จะเป็นปัญหาระยะสั้นจะเป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขได้ แล้วก็ที่สำคัญนะณปัจจุบันนี้อาจารย์ยังสนับสนุนยังส่งเสริมในเรื่องของโครงการบูรณะวัดร้างอยู่นั่นก็หมายความว่ารายได้ส่วนหนึ่งนะจากการตรวจดวงชะตาจากค่าพานครูหรือจะเป็นการ support สิ่งต่างๆจาก กัลยาณมิตรต่างๆเนาะที่ร่วมบุญมาหรือว่าด้วยความศรัทธาสิ่งต่างๆเหล่านี้นะอาจารย์ก็จะสามารถที่จะแบ่งตรงนี้ออกไปทำบุญด้วย พวกเราก็จะมีส่วนร่วมในกุศลผลบุญตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นมหาบุญมหากุศลนะที่หาทำได้ยาก เพราะว่าเป็นวัดร้างวัดเก่าแก่เนาะที่มีอายุมา 300-400 ปีเท่าที่กรมศิลป์เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ขาดการดูแลบูรณะสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นระยะเวลานานเนาะทำให้สถานที่ตรงนี้มันมีการเสื่อมโทรมแบบเยอะมากนะการที่เราจะไปดูแลไปปรับปรุงเนี่ยยังต้องใช้ทุนทรัพย์หรือปัจจัยจำนวนมาก สุดท้ายนี้นะอาจารย์ก็ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านเลยนะไม่ว่าจะเป็นการร่วมบุญไม่ว่าจะเป็นการที่ ได้มาดูดวงร่วมกันนะได้มีกัลยาณมิตรทำสิ่งต่างๆดีๆร่วมกันนะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะที่เราจะ มีส่วนร่วมในเรื่องของการส่งเสริมพระพุทธศาสนา ส่วนที่ชำรุดสึกหรอลงไป ให้กลับมามีสภาพดีดังเดิม อาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านด้วยนะ ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญกันทุกคนเลย ขออนุโมทนาบุญด้วยสาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับ